สี่ราศีดวงดี ชีวิตไม่ตกต่ำ มีโชคจากนี้ถึงสิ้นปี เผยราศีดวงดี มีโอกาสมีโชค ชีวิตไม่ตกต่ำ เพราะดาวเกตย้าย บุญเก่าจะหนุนนำ ส่งเสริมให้ชีวิตดี มีความสำเร็จจากนี้จนถึงสิ้นปี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีดวงดี ชีวิตไม่ตกต่ำ มีโชคจากนี้จนถึงสิ้นปี ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ชาวราศีเมษเป็นราศีที่มีโอกาสได้เจอความพลิกผันทางด้านการเงินมากที่สุด จากกระเป๋าแบนเจอรายได้กระจุย เก็บเงินไม่อยู่ อยู่ดีๆ จะได้โชคทางการเงิน ปัญหาเรื่องเงินจะลดลงไปเยอะมาก ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน ชีวิตของชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ได้เจอปาฏิหาริย์ พอมีปัญหากลับเหมือนกับมีมือที่มองไม่เห็นมาดึงไม่ให้ตกต่ำ ช่วงนี้ทำบุญเยอะๆยิ่งดี สิ่งที่คิดไว้ไม่ไกลเกินเอื้อม ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ เป็นราศีที่ดวงดีขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งดาวเกตย้ายรอบนี้ยิ่งดี เพราะจะส่งผลในเรื่องเงินทองโดยตรง คุณมีโอกาสได้ผลประโยชน์ใหญ่ๆ ได้เงินก้อนใหญ่ หากค้าขายจะได้เงินได้กำไร หรือลูกค้าเยอะ หรือได้ลูกค้าเยอะ หรือถ้าทำงานประจำอาจจะได้จ็อบพิเศษที่ได้เงินเยอะ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ดวงชาวราศีพิจิก เหมือนมีพระเจ้าคุ้มครอง เรียกว่าดวงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัย ทำให้ช่วงเวลาที่มีปัญหา ก็จะมีบางอย่างเข้ามาช่วย ทำให้ผ่านพ้นไปได้ บางสิ่งบางอย่างที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ ก็มีโอกาสเป็นไปได้แบบเหนือความคาดหมาย หนึ่งราศีเตรียมเฮ กำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ทำนายหนึ่งราศีช่วงนี้การงานเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็สำเร็จสมหวังดังใจ หากทำอะไรได้ให้ชิงลงมือทำ ในช่วงนี้จะสมหวังทุกประการ คนมีคู่มีเฮ เพราะกำลังจะมีข่าวดี ได้แก่ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม การงานช่วงนี้การงานเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็สำเร็จสมหวังดังใจ การเงินมีโอกาสได้ลาภจากการลงทุนระยะสั้นและการเสี่ยงดวงรวมถึงการเงินโดยรวมราบรื่นดีมากความรักคนมีคู่มีเฮเพราะกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นเร็วๆนี้คนโสดมีโอกาสได้ลองเปิดใจคุยกับใครบางคนแต่สถานะไม่ชัดเจน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ